สวัสดีค่ะ ฟรีนสโรชาค่ะ วันนี้ฟรีนเต็มใจที่จะมาแถลงการนะคะ การแถลงการเหตุการณ์วันนี้ จะเป็นความจริงอย่างจริงใจทุกประการค่ะ ไม่โกหกและบิดเบือนความจริงค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งรูป และคลิปเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เป็นการกระทำที่คุกคาม และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หลังจากที่ฟรีนได้รับ เรื่อง เหตุการณ์ดังกล่าว ฟรีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ รีบปรึกษาที่ปรึกษาที่ไว้ใจและ แต่งตั้งทนาย รวมไปถึงแจ้งผู้บริหารต้นสังกัดให้ได้รับทราบ แล้วก็ดำเนินคดีความ อย่างทันทีค่ะ ที่สำคัญไปไม่น้อยกว่าคดีความคือ สภาพจิตใจของหนู และสภาพจิตใจของทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ และพื้นที่ส่วนตัว ที่พักอาศัยตรงนั้น ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับเราอีกต่อไปค่ะ ค่ะ ฟรีนขอโทษทุกๆฝ่ายที่ ทำให้เกิดผลกระทบครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ ขอโทษทุกๆคนที่ ทำให้ผิดหวังค่ะ ฟรีนหวังว่าทุกคนจะ รับรู้ถึงความจริงใจของฟรีนในทุกๆรูปแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ และฟรีนขอให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจครั้งนี้ของฟรีน และเคารพฟรีน ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่ต้องการใช้ชีวิต สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายแล้วก็ร้ายแรงมากๆทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ฟรีนอยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็ตาม ไม่สมควร จะมีใคร ที่จะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้และมีแผลในใจไปตลอดชีวิต สำหรับผู้ที่กระทำความผิด ฟรีนจะต่อสู้ และยืนหยัดที่จะเอาเขามารับโทษให้ถึงที่สุดค่ะ ฟรีนขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนที่ ยังรัก ห่วงใยและ support ฟรีนเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยจริงๆแล้วก็ขอบคุณ ที่ยังอยู่ข้างๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ และขอโทษอีกครั้งที่ทำให้ผิดหวังค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในส่วนของคดีความนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ผู้เสียหายได้รับทราบผ่านแฟนคลับและเพื่อนของผู้เสียหาย เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาทาง Instagram และ LINE นะคะ ว่าทางผู้กระทำความผิดเนี่ยได้ส่งข้อความมาแจ้งว่ามีคลิปที่ผู้เสียหายกำลังพักผ่อน อยู่ในสถานที่ส่วนตัวนะคะ เพื่อเรียกเงินโดยหากไม่ได้ติดต่อกลับมา จะทำการเผยแพร่ภาพและคลิปดังกล่าวสู่สาธารณะค่ะ คาดว่าได้แอบถ่ายจากตึกร้างฝั่งตรงข้ามคอนโดมิเนียมที่ผู้พักอาศัย ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะพักอาศัยอยู่ การกระทำดังกล่าวนะคะ จึงเป็นการกระทำในลักษณะของการรีดเอาทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 338 ค่ะ อีกทั้งเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และเป็นการคุกคาม ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา 397 ของประมวลกฎหมายอาญาด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้กระทำความผิดได้โพสต์ภาพดังกล่าว ลงในแอปพลิเคชัน Twitter รายหนึ่งนะคะ และแท็กชื่อของผู้เสียหายอย่างชัดเจน จึงอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่รับอนุญาต ตามกฎหมาย PDPA ค่ะ ซึ่งผู้ที่กระทำการแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปอีก ก็อาจจะมีความผิดร่วมด้วยนะคะ ทางทีมกฎหมายได้รวบรวมพยานหลักฐาน ตั้งแต่วันที่ทราบเรื่อง และได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะคือรายงานบันทึกประจำวันนะคะ ที่ทางเรานะคะได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนค่ะ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนค่ะ ทางเรานะคะขอเน้นย้ำนะคะ ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการคุกคาม และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เป็นอาชญากรรมร้ายแรงอย่างหนึ่ง ทางเราจะเร่งนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด รวมถึงผู้ที่สนับสนุนการกระทำดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับสำหรับทางค่ายต้นสังกัดนะครับ ตั้งแต่เมื่อทราบเรื่องนะครับ ก็ได้มีการปรึกษากับทีมกฎหมายนะครับที่เราได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็พอทราบว่ามีแฟนคลับนะครับ ที่ถูก ขู่รีดเอาทรัพย์นะครับ เราก็จะมีการได้ติดต่อกลับไปนะครับ พอทราบว่าเป็นแฟนคลับต่างชาตินะครับ เราก็ได้มีการติดต่อกับสำนักงานกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ร่วมกับทีมกฎหมายของทางฝ่ายไทยครับ